เห็ดออกเห็ดอะไรคือบ่เก็บเห็ดเต็มขุกัน
สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้บ่าวเพชรพาพี่น้องมาหยังล่ะ
โอ้ยมาเอาหน่อไม้ไปแกงพี่น้อง
เอาหน่อไม้ไปแกงครับผม
เอาจักมีบ่
ครับมื้อนั้นเป็นหยังคือบ่แกงแต่มื้อนั้นหาวันก่อน
ข้านแกง
<laughs> บ่มีวัตถุดิบ
มื้อนี้อยาก
มื้อนี้ตั้งใจมาเอาไปแกงครับไม่รู้สิมีบ่มาเบิ่งกันพี่น้องเฮา
มื้อนี้อยากจ้ะมื้อนี้อยาก
ครับ มาพี่น้องมาเบิ่งกันเลยครับผม นั่นเด็เห็นแล้วนั่นเด็ มาหาเบิ่งหน่อไม้ซางไพรครับกันสิแกงครับผม มาเบิ่งกันเลยต้นประจำเฮาครับ มีบ่พี่น้องเฮา
วันที่
มีบ่ล่ะ
มีแต่แมงมันนี่แหละ
มีแต่แหนง
แกงแหนงมันแซ่บ
อันนั้นนี่บ่เอาตินั่น คือมันยาว
เดี๋ยวเบิ่งข้างในก่อนเมื่อจะออกมาเอา
เพิ่นพี่น้องแหนงมันก็ขึ้นอยู่เด้ครับ
มื้อนี้สิแกงกินตอนเที่ยงนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ตอนบ่ายๆนี่เด้อมากินน้ำกันเด้อ อยากกินแกงหน่อไม้
เอารถแล้วมันบ่ค่อยมีนั่นเด้หักเอารถ โป๊ะ พี่น้องอันนี้ซางไพรสาวมนว่าคันสิแกงเพิ่นสิมักใส่ซางไพร
จังหวาน
ยังหวานเพิ่นว่า อันน้องไม้ไผ่บ้านเพิ่นว่าเฮาเอาไปต้มจ้ำแจ่ว หรือว่ายามมันบ่มียามมันอึดก็เอาไปแกงคือเก่าแล้วนั่นล่ะ
มันเริ่มอึดแล้ว
ครับเริ่มอึดแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าอึดอยู่นี่ค่ะได้กินเบิดปี
ไป ครับ <laughs> ไปพี่น้องไปเบิ่งก่อนทั้งหน้าต่อครับเฮา
โอ้ยคันลิ้นเด้
เป็นหยังคือขั้นดินฮะนี่
โอ้ยไปกัดเบิ่งว่ามันแม่นผักอีหินบ่
โอ้ ใส่อันนี้ลิ้นเบิ่งกันนะ หือ
<laughs> น่าเกลียด
<laughs> ลิ้นแดงเลยพี่น้องเพิ่นว่ามันมีพืชชนิดหนึ่งมันคือกันกับผักอีหินเพิ่นเลยหยำว่าเพิ่นคันลิ้นเพิ่นเพิ่น โอ้ย ไปนี่ยัง
คันเด้
เอาโดดมา
มันสิมีบ่ล่ะมันคือบ่มี
จักมาเบิ่งก่อน
<laughs>
มันมีบ่ล่ะ
จ้าเห็นอันหนึ่งอยู่ข้างใน
ใส่ล่ะ ให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่โอ้มีอยู่เด้อเด้อ นั่นพี่น้องเห็นบ่หั่นกำลังสิซับ มันมืดเด้อพี่น้องเด้อ มีคือเก่าพี่น้องซ้ำสิแกง โชว์ก่อนเด้อครับ
นี่เห็นไหมจ๊ะ
<laughs> สวยมากครับ
หน่อไม้สดสด
<laughs> สมสวยคือคนกำลังสับเลย
<laughs> มักย่องนะบัดนี้
<laughs> พี่น้องมึงพาอีโตกลายอันนี้มันอีโตกบ่นี่ล่ะ อีโตกบ้านเฮาเลยเนาะ
เร็วมนบ่ฮู้จัก
ลอยมาใส่บ่ อีโตก ทักตบ ก็เจ้าใส่ด่างดักป่าพร้อมกัน เห็นบ่น่ะมันป่าก็เจ้าตีติดเดียวอยู่ ด่างเด่นมันเนาะ เจ้าดักป่าพี่น้องเห็นบ่เพิ่น อันที่ขวดน้ำลอยอยู่น้ำนั่นเขาเจ้าดักป่า ป่ามันหลายครับพี่น้อง อ้วนเพิ่นใส่ยาวเลี้ยงลัดฟาดเลย เพิ่นดักป่าหมอป่าหยังนี่ล่ะ นี่ตาแหนงมันล่ะครับมัน ใส่ น้ำ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งน้ำนี่ พี่น้องมาเบิ่งกันเฮา นี่พี่น้องโอ้ ห้ามนี่ครับผมจั่ว จั่ว จั่ว เบ้ยใส่เสียมง่ายขนาดครับ
นี่
เนี่ยโจ้อีกกัน เดมือปุ่มๆเพิ่นพี่น้อง พอได้แกงเก่าเนาะล่ะเนาะ
โอ้ได้แกงอยู่สำกิน
ครับผม
แกงพอดีแซ่บพี่น้องแกงหลายก็กินบ่เบิด
ผลงานเฮาครับ นี่บ่ พ่นป่าแม่ป๊าดป่ามึงดูป่ามันติดด่างให้เจ้าแม่
มื้อนี้น้ำมันก็ขุ่นไว
พี่น้องมา พาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ นี่ด่างเพิ่นเห็นบ่ เขาเจ้าลงด่างลงหยัง พ่นน้ำป่าเห็นบ่ ม่อนยุ่มๆๆๆเพิ่นมาเล่นอยู่แถวด่างเพิ่นแต่พี่น้องเพิ่นเห็นบ่ขวดน้ำลอยอยู่น้ำน่ะเขาเจ้าใส่ด่างเลยนะเขาเจ้าเฮ็ดหมายไว้เห็นบ่ลักมันเพิ่นใกล้ๆอยู่ โอ้ยได้หลายยามแต่ละเที่ยได้เป็นโลนั่น เพิ่นมีเรือพี่น้องเพิ่นเลยเฮ็ดได้คือง่ายเพราะน้ำมันเลิกกันมันขึ้นมาเนาะล่ะเนาะ อันบ่มีเรือก็เฮ็ดบ่ได้ครับ เพิ่นใส่เรือนั่งเทิงเรือเลยเพิ่นสำบาย มีบ่ก่อน นี่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่เนี่ย <laughs>
สด
สด
ๆมันก็ตักเบิดแล้วล่ะเนาะ
อยากหมดแน่แล้ว แหนงก็เอาซ้ำนี่ก็กินบ่หมดแล้วล่ะครับ
ได้ซ้ำนี่แล้วพี่น้อง
เอาแก่บัด
นี่ก็พอแล้วไปแกงนะ
เอาพี่น้องเบิ่งสาวมันแก่ครับบัด
ซ้ำนี่ก็พอแล้วพี่น้อง แกงไรก็บ่แซ่บดอกนะไม่นะ แกงใส่ผักใส่หญ้าเบือดเหมือดกัน
สวัสดีครับพี่น้อง น่าจะเบี่ยงไปทางหมุนจังหน่อย ยับผูออกมาทางนี้จักหน่อย
บ่เห็นติ
ครับ โอ้ยอากาศดิโป้
ยอด
นิ่งเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งต้นไม้รอด เทิงแดดแล้วก็บ่มีลมบัดนี้ แต่ว่าถ้าเบิ่งช่วงบ่ายๆรถบัดนี้บึ้มรถ ช่วงบ่าย2บ่าย3เนี่ย
จากไรหาเที่ยวบ่ตก
ก็บ่แน่เนาะ มากทั้งปอกกันไม่หนีเลย
ฮ้อนใจจะขาด หน่อไม้นี่อยากกินได้กินตลอดเด้อ
ชั่วหน้ากล้องพี่น้องมึงเลยที่ปอกปั๊บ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  เฮ็ดคือง่ายเถอะพี่น้องเอ้ยเซียน หน่อไม้ <laughs> เซียนหน่อไม้เซียนไหว อ่านนะ
ชอบโชว์
อ่อนไป แต่ละมื้อแต่ละเว้นก็หาคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำสาวเนาะล่ะเนาะ อยู่เฮียนก็เฝ้ามาเฝ้างัวนำพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เราไปหาเกี่ยวกะ มันมีหญ้าอยู่เขาเลยคันได้ไป ยามใดในบ่อบ่ค่อยมีหญ้าพุ่นล่ะ ตอนนี้ปล่อยกินในบ่อก็ กินหมดมื้อ กินหมดเดือนนี่ก็บ่หมดหญ้าในฟาร์มเนี่ยครับ พุ่นล่ะช่วงหน้าแล้งพุ่นล่ะจังสิเริ่มบ่มีหญ้าเนาะล่ะเนาะ จังสิได้เกี่ยวพี่น้องช่วงนี้มันหน้าฝนบ่ได้อึดหญ้ากินสำบายแน่ ปล่อยเขาแล้วก็มีแต่เฝ้าซื่อๆ เขาก็ย่างออดๆออดๆไปกับลูกเขานั่นแหละ กันไว้แต่บ่ให้มันออกถนน แกงกินกลางเว้นนี่แหละ ช่วงบ่ายๆ
ต้องไปหายานางก่อน
หายานั่งหาอหย่างมันแกงใส่ผักหยังล่ะมื้อนี้
ผักคะ
แกงใส่ผักคาพี่น้อง คันแม่นลมดีๆคันแม่นคันเกิดว่า เป็นสวนเฮาเนาะสมมุติเนาะคันแม่นอยู่บ้านเฮาแบบสวนใหญ่ๆแบบนี้ เฮ็ดเถียงนาน้อยขึ้นเฮ็ด ต้อนรับ FC พี่น้องมาเล่นนำโอ้ยม่วนกับม่วนทีบเนาะตัวว่าล่ะบรรยากาศมันดีอีหลีพี่น้องเอ้ย เหมาะคันแม่นเฮาอะนะเหมาะแก่การพาพี่พาน้องมานั่งเล่นเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำกินกันม่วนกัน เบิ่งคลองเบิ่งหยังไปเลยคลองลงทะเลเนี่ยโอ้สุดยอด อันนี้เจ้าของเพิ่นแบบเป็นคนไทยเพิ่นลงยุ่งเทพพุ่นนะ สุดยอดบรรยากาศ
สุดยอดความร้อนน่ะดิ
แต่ว่าเขาก็ต้องมานั่งเล่นยามมื้อใดมันลมจักหน่อย หรือคันแม่นของเราเองเราก็ต้องต่อไฟมาอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ เราก็เปิดพัดลมเปิดหยังมันก็ดี แต่แม่นของเราเองเรามีกระท่อมมาเฮ็ดเรือนน้อยเราก็ต้องมีฟืนมีไฟมีพัดลมมันก็เย็นก็ดีคือเก่า อันนี้มันเป็นเขาเจ้าบ่ได้มาอยู่ มันบ่มีฟืนบ่มีไฟ ถ้าแม่นพัฒนาเป็นบ้านเป็นหยังนี่โอ้ยสุดยอดครับหม้องนี้ครับทำเลนี่สุดยอดเลยเฮ็ดเป็นรีสอร์ทก็ได้
บ้านติดคลอง
บ้านติดคลองเลย เฮ็ดรีสอร์ทขึ้นนี่ผมว่ามันสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ติดคลองเลยวันดอก มันบ่ได้ไกลห่างจากถนนใหญ่เด้โอ้ก็บ่แม่นถนนใหญ่ดอกถนนในหมู่บ้านก็ห่างกันไปแค่100กว่าเมตร ออกไปนี่ก็แม่นสุขุมวิทแล้วเนาะล่ะเนาะโลเดียว เจริญบ่ถึงโลซ้ำจักนาทีแล้วล่ะเบิ่งอันนี้
เก้า ไปไปไปแล้วแล้ว
โอเคลาพี่น้องซะแล้วบัดนี้ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ไว้ส่ำนี้แหละครับผม ส่วนแกงกินจังไดจังไดก็ไปเบิ่งในช่องของ สาวลาวบ่าวอีสานเฮาเด้อครับเด้อ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คนเสียงไฟดับพี่น้องเลย ลาก่อนสวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับ
นี่เห็นบ่จ้ะนี่ เห็นบ่ละไหม นี่เด้อให้เบิ่งหน่อไม้ก่อนเขาเลยเห็น เห็นบ่นี่ พ่อแกงพี่น้องเอ้ย ลาไปก่อนเด้อค่ะ <laughs> เฮ้ยยังเห็นยังบ๊ายบาย
ครับ